ครับอธิบายก่อนครับไวโอลินตัวนี้ที่คุณพ่อเอามาให้เนี่ยนะ ครูบอกว่าเล่นในวงแล้วมันมีเสียงแบบ เดี๋ยวลองสีให้ฟังนะ หน้าตาอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ เสียงเกิดจากอะไรเสียงมันก็เกิดจากไอตัว หนึ่งเลยสันนิษฐานเลยคุณดูข้างในครับ soundpost นะอ่ะลองเปรียบเทียบตัวนี้ให้ดูด้วย ตัวที่เป็นงานคุณภาพ คุณจะเห็นข้างในนี่มันจะมี soundpost อยู่นะเสาด้านนี้ กล้องจะซูมเข้ามามองเห็นนะมันมี soundpost อยู่ ตัวนี้ soundpost หายไปไหน soundpost ไปอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ถามคุณพ่อว่าซื้อมาตั้งแต่แรกก็เป็นอย่างนี้เลยถูกไหมฮะถ้าเป็นอย่างนี้เลยตั้งแต่แรกแสดงว่าร้านที่ขายเนี่ยเขาไม่มีความชำนาญ คุณอาจจะซื้อด้วยราคาแล้วร้านพวกนี้ส่วนมากจะชอบยิง ad ยิงโฆษณาใน Google ก็จะขึ้นอันดับที่หนึ่ง คนที่เป็นผู้ปกครองก็บางทีก็จะไปหยิบอะไรที่มันง่ายๆ search หาอะไรเจอปุ๊บหน้าแรกก็เจอเอาไปเลยอันนี้คุณก็ เจอปัญหาสำหรับน้องกำลังจะ turn pro ในอนาคตจะเข้าวง ก็เลยต้องมาหาซื้อตัวใหม่ตอนนี้น้องเล่นมาสองปีด้วยทรมานกับไอ้ตัวนี้มากครูก็บอกว่า ถ้าจะเล่นต่อด้วยสภาพของคันชักนะผมดูความแตกต่างของอุปกรณ์ก่อน ระหว่างสองตัวนี้ ตัวนี้เริ่มที่ตัวไวโอลินคุณภาพ งานเขาดีอ่ะโอเคเขาอาจจะแพงกว่า เพราะว่ามันมีเรื่องรับประกันหลังการขายให้ ส่วนตัวนี้มันไม่มี แล้วก็คันชักก็เกรดดีกว่าอ่าเราดูว่าดีกว่ายังไงคันชักคุณภาพนะครับ กับคันชักหน้าตาแบบนี้มันมีหลายแบบอะดีดูดูที่ดูแค่หัวก็รู้แล้วนะหัวคันชัก แตกต่างนะอ่ะอันนี้อันดับดึงหางม้าไม่ต้องไปพูดถึงถ้าคันชักมาหน้าตาแบบนี้หางม้าก็จะเป็นหางม้าเกรดถูก เรามาดูตัวยางสน เห็นคุณพ่อบอกว่ายางสนมันแตกหมดแล้วแล้วตอนนี้ให้ดูยางสนที่มันมาแบบ อย่างเงี้ย คือสภาพ มันไม่น่าจะเป็นยางสนผิวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีดูยางสนว่ามันคุณภาพพอใช้ได้ก็คือมันจะฉ่ำ มันจะเยิ้มๆเห็นไหมเอานิ้วแตะนับหนึ่งถึงห้าถึงสิบ มันจะดูดขึ้นมาเลยนะครับมันดูดนิ้วขึ้นมาเลยแต่อย่างนี้ไม่ไม่ดูดแล้ว วิธีดู คร่าวๆพื้นฐานนะครับผมทำคลิปอันนี้ไว้ให้แบบคนที่จะซื้อในอนาคตข้างหน้ามองในเรื่องของ service หลังการขายด้วยแล้วก็คุณภาพของตัวไวโอลินเป็นหลักเพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วเขา set up ให้คุณไม่เป็นเนี่ย หนึ่งเลยหย่องเนี่ยสูงโล่งโต๊ะเลยแล้วก็งอด้วยนะ แล้วก็สายเบอร์เล็กกว่าอันนี้สำคัญเลยนะเทียบกับตัวนี้ดูด้วยตาอาจจะไม่รู้แต่ว่า อธิบายปากเปล่าว่ามันใหญ่กว่ายังไงสายที่หนึ่งกับสายที่สองอ่ะ ของตัวนี้นะเทียบดู สายตัวที่เนี้ยมันจะใหญ่กว่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นใหญ่กว่ามันก็จะกดไม่เจ็บนิ้วตัวนี้สาย ตัวนี้พูดได้ง่ายงานจากเมืองจีนที่เป็นพวก Factory เกรดถูกเลย อ่ะคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe บริเวณด้านล่างกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป